จังหวัดนครราชสีมา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ขอเสนอ 1 อำเภอ 1 ร้าน เชิดชูอาหารถิ่น วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอเมืองกัน มาพบกับร้านที่อยู่คู่อำเภอเมืองนครราชสีมามากกว่า 20 ปี ร้านนี้เลยค่ะ ร้านหม่อดิ๋น เมนูที่ขอแนะนำเลยก็ต้องเป็นขนมจีนน้ำยาประโดก หรือน้ำยาปลากะทินี่แหละค่ะ อร่อยหอมเครื่องพริกแกงกะทินัวๆ ราดลงเส้นขนมจีนประโดกที่เหนียวนุ่มเป็นเอกลักษณ์ เสิร์ฟพร้อมผักสดพื้นบ้าน รับรองแซ่บถูกใจ ยังมีน้ำยาให้เลือกอีกเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งน้ำยาไก่ตอนเน้นๆ น้ำยาป่าที่แซ่บถึงเครื่อง และถ้าจะให้ครบรสก็ต้องมีผัดหมี่โคราช ตำโคราช ไก่ทอดที่กรอบนอกนุ่มใน บอกเลยเข้ากันเข้ากัน มาเที่ยวที่อำเภอเมืองนครราชสีมา ถ้าจะมาให้ถึงต้องมาแวะกินขนมจีนบ้านประโดกต้นตำรับของแท้เข้ามาในซอยประโดกเลยจ้า แนะนำร้านนี้เลย ร้านหม่อดิ๋น ตั้งอยู่กลางๆซอยเลยเด้อ ร้านหม่อดิ๋นเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้จ้า